ชีพเจ็ดบอ่อเราอยู่ชามชิปฝายเลยได้เราอะค่อยเอานะคือว่าชีพเจ็ดชีพเจ็ดค่อยลินชื้อเราอะนิดน้อย <c oughs> หงเหีย็นนะคงเอาเครื่องเอาอันนั้นน้ำเฮานี่ไปลินเฉ่านะโอ้ไปใช้มันก็นอ่อนตอนเลยแล้วยากไปชั้งนี่จะบปใช้แล้วเครื่องอันนี้นะไวขนาดมันพอ เ็บ้อเราอะหนูชามชิปฝายเลยไหนเราอะค่อยเอานะนี่คือว่าชีดเจ็ดชีดเจ็ดค่อยลินชือ้อเราอะนิดน้อยห uh huh. งเหียนนะ่ะเขาเอาเครื่องเอาอันนั้นน้ำเฮานี่ไปลินเฉ่านะโอ้ไปใช้มันกน็ออนตอนเลยแล้วมันยากไปจังนี้จะไปใช้แล้วเครื่องอันนี้นะ่ะไวขนาดเป็นประตูโอ้โหยว่าเตือถูใฉยชบนี่โทษบุ๊มเป็นที่โทน บ่เป็นชิไปว่าเนาะมีโทษในโทษระชับที่ชำมีเทียังก็ย่อยมาโลดอันผู้ชาวนั่นที่นี่าผู้ชังเด้แหละทำบ่อยากแต่งอยากแปลงมันอยากเอาน้่นนั้นอ้ยเอาเดือดนึ่งชิบคนก็ได้เขาหอกบ่อเขาบ่ิเวณของอันนี้เครื่องอันนี้บ่แม่เขาที่หาก็ได้จางต่บวชอยู่วัดพุทธเทียนะทานพุทธเอาไห้ไปย่านผู้ชังเรื่องเันอันนี้นั่น บักการหัวพีหลอนอยู่ด้านหนึ่งมึงเชิญโลดแล้วเชิญว่าป้าเทลขนาขนานานเราพนขนบุกน,นันเลยเอาควรได้หอดชามชิดเมียบานนนคู่ม่งเงีย ب, บมงเอาแล้วไปในตูนเนอฮะหลายคนไปในเนาะ วังเยบบวันเงาแล้วบาทถนน่บ่เล่ก็ม้วนแล้วแบบมีหลุมมีลานมาอยู่นําบ่เล่มันจักมันชีอยูของคนได้เลยหลุมคนใหญ่ทัานอีโน่หน้าอีน้อยน้ามันตีมันบดิเมื่อเนอีกหรอคนใหญ่เมื่อแต่คนใหญ่เัมือนมันชีเมื่อเมื่อเลยหางานให้มันอยู่พี่เลยข้าอยู่ มันเวียงในลาวเขาหน่ยก็มีอะไรท่านอยากเห็นดูอ๋อกขบวนนักชีห้ไปเห็ดงานกล้องนี่เนาะอยู่ในชโนนี่เห็ดไปเพียงเดือนหนึ่งชีลาดเลยมาได้กินเนาะชีลาดมันก็ต้องกินในช่องพันกว่าแล้ววะช่องชีพพันแล้วพันนั่นแหละบานเฮามันชีพพันบาทแต่พัฒนั้นแล้วงานบานเฮาเนาะชามชีลาดเนี่ยเขากินแหาะเขากินน้ำเขาช่องคาบ กินนั่นตอนเช้ากระเพ็ดแมลงก็กินมากินเหือนเองโอ้ยกระหนาวไปติดตอ่อได้นะกะันรถเท้าก็มีหัดเนาะมาเช้าขี่รถกระปินกระปเพืง่งานอยู่ในเชโนนี่หเกากี้นี่คือว่าได้จ้างเขาได้งานโรงงานนั่นบ่อกโรงงานนี้ก็ตุที่ว่าโรงงานเลยไปพูดนั่นบ่เอล้วในนั้นหงเฮียนอันนั่นเด้อหงเฮียนอย่างอันบน นอนบ่ลูกชวันไม่ค่อยอย่างเดียวพักค่อยตัวมานั่นเดียวที่ว่าเลยปั่นมันไปแล้วบ่เอออยังก็พักตลาดไปนะพักตลาดโอ้คนไล่หรือได้นานนะมึว้าวเนี่ยหมอันชิโทษนี่กับไล่แต่แต่เมียนี่ครับไปไลยคนใด้ไปงานวันไหนแต่มีผัวมีมีกระดีครับทุกเนี่ยหนึ่งได้ไม่ได้นั่งเห็ด ยืนค่ะเออหลังยืนนั่นบมเมนว่ายืนนั่นเบิดเบือนบริเวณนกยืนเป็นนั่นชั่วคราวนะมันมันอีหยังก่อตูวเขาเห็นนะลุงงานเนี่ยก่กอกล้กองอะไรนะเอ้ากล้องอันนี้แล้วกล้องอัน,นอันนี้เฮาเนี่กล้องอันถ่ายหุ้มนี่บยบอกล้องมิราโอเนี่ยน,นะจับอันนี้นะแบบระดาเนี่ยเดจับอันนี้นะเนาะ<ม>นี่ <ขอ S 2> เพื่อน<ข>อเอาก็พูดอยู่รังเพื่อนผู้ จามาวันนี้ก็เห็นเลยเขาแล้วโอ้เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอกล่องวงจรปิดเออกล่องวงจรนั่นแหละเขาเห็นนั่นจรแต่กี้กัอีอีมีในเฮือนเฮานี่อีอันบริเวณอีมีอีแจวอีแจวก็ไปเขาหากอีต้นอีแจวเขานี่มันบดิเวณเดือนหนึ่งชงลานเนี่ยคือเชือบผ่านี่เวลาเขาไปในเฮือนเขาแล้วนุ่งเครื่องเขาได้ออื แกว่าเจ็ดมือเลยทายเจ็ดมือเลยทายรถอันเชือนั่นแค่ปลาหนมนีคนชักคนถูตั้งหาอยู่หน้านี่เฉพาะมึงขนมบ่อนางี่บม้เลยันมเที่ยดีกว่ามเปนยังไงเดอนนึงี่ยอะไรอยู่บ่หักบัตรกับนี่เลยมีคนเห็นมาได้จักมือลอะไรเมืองไวย์แมันคือหอผู้เบาบ่เนาะ ยานอยู่แล้ววาจากโทษชาบักดมกันรมาบักดมนั่นหับมันเอามันไปอยู่นั่นแหละใช้มันไปอยู่ในบักดมอยู่ไปอยู่ทางใดน่ะตุอยู่ชวนพปแล้วเพบนทุเรียนบนทุเรียนคุณบอกเพราะมันมีบาดเมียงกับช่วงนี้มันกำลังทุเรียนชิมากได้ช่วงมันหมากได้ช่วงช่วงนี้ทุเรียนกำลังมากได้เออกำลังแหละยามนี่นะครับต้นแรงว่าฉันอันยี้งินชาวคำบอกว่ามันที่ชุ่มมันข้าวเวียดดินบักดมน่ อย่าทำบางมันเนี่ยมันอยู่กับไผมันเอาเมียหรือบุรุษอะไรอย่างเี่ที่มันไม่เอาเมียนะบัุรุษกันเอาเมียนะเอาเบิ้ดชิ้นเดือนนี่นั่นที่ชงเงินมาให้เฮาลดเชื้อมอ้อยเฮาจะให้หัวมันอยู่ดีเดี๋ยววัดโทษติจะชิว่ากับมันบักดมกับบักกระตุกนี่กระตุกนั่นชายพันหนึ่งบักดมกับพันหนึ่งผลผลิตเอาหนาวว่าเขได้ชิวกาแฟจริง เงี้ยชีว์ก็ใกล้ห้างได้นี่ดอกเขาเน่ะคือกระเพร์ชีวิาวอันนั่นส่งมาให้เมื่อนั้นแหละเขากาะเป็ดอะไรอย่างเป็ดได้หนึ่งลิ้นครับเขาก็พากันอันนั่นก็เมียลุ้นเห็นบ่าเขาบริจาคอันนั้นเลยหลายแล้วเขาก็ส่งเขาเลขบัญชีเขาสบายโอ้ยว่าจะเอาแห่กันเนาะกันหูนะมาไปเท้าคือยกกันบอกอย่างละเอียดแต่ก็มาได้เท้าแล้วก็จะเอาแห่มาเนี่ยจั๊กวอเดี๋ยวไหน ประตูบอกท่านเอาแไงมาโอ้ยมาก่อยปลากินคักโลเลยมันนี่นะมันนี่เขาเขาขึ้นทิมโตปลาเขาปลาขึ้นแต่เช่าใช่ชาวใหม่จมองน้บแบบจะมองน้ำแบบมองเออจือเลยเนาะต้องใสอันนั้นไว้ใส่ปลาไว้ลองเอาไหมว้าวมันเอาเมื่อกินตัลแรกมาเลยมาไวเอาได้ไหมทะลงมาไวประตูตัลแรกแบบมาแล้วว่าอย่าปล่อยกินยุ่นนี่นุ่งพับได้อะฮะจึงลองกินเบิงมือผู้สาวลูกสาวประตูนี่นะเดี๋ยวเลยนะ อบอมือื่นมาบ่มือื่นยังมึทันเมื่อเนาะโอ้ยชามทีมือพูดลพังมองเช่นเมื่อไงดอกชามที่มืออ่าเ่ดนก็แลวล้วมอื่นเมื่อนีัมือได้ม่เวียมกินไเออๆที่ต่อบงที่เรียกใครมันกนผลลัเธื่อบันได้อยู่มองไทยผูกั เดี๋ยวมันไปพูโรดเอาเบอร์เขาให้มาแต่ว่าอยู่ปทุ่งเมืองไทยอะเขาก็มีงานประจําเยู่อันนี้กับอันนั้นหนึ่งบอกหัวหน้ามาแต่งดอกน้องแอมเฮ็ดกินหมูน้องชายเด้แล้วหัวหน้าให้มาไปบ่ใดเขาก็อันนั้นอยู่ที่ไทยอะมันมีงานประจําเยอเฮ็ดงานยังนะงานขายเถิมนี่นะที่ประเทศไทยใช่มันหามันบ่ได้หลายนะอันนี้มันเขาอันนี้ถ้าก็มาหอดบ่มาได้ยักเดือนเลย ม่ได้1ิมมือเลยอืมอันขอเอาปีหนึ่งมันเป็นไรลาชามชีลางานนั้นเงินปีบัดเงินเดือนบัตรเงินเดือนบัตงหากไดอได้ๆเป็นบับางงายเป็นได้มัน็วแมมันก็เร้วแต่บุคคลเนาะบุญไบุญมันใก่นหะโอ้บางคนต่เขาหั้งว่าจะเขาหั้งหั้งก็คือเด็กกระเพินกระหามแล้ว เอาว่ายังไงคือมูมันบ่ได้วเสอเนาะทีเดียวมูในรถนะคะแล้วน้ำหลังมันพอแห้งมูเห็นมีขึนมีห่อนมาแล้วแมนนแนั่นค่ะได้เอาผว่ม uh uh> ีขึนมาตะเก้ามันก uh> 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 ็พอแหงยังได้โดยโดยโดยีเดียวกับช้างงานช้างนี่แหละเข็นหาเห็นหน้าคือกันนี่แอนไ้หจไปเป็นลายก็ได้ลายเลก็ได้น้อยแต่โทมาจะก้ได้ใส่ บดได้หามบดตุเอาบ่เห็นบัดนี้เขาขึ้นไปบ่เห็นครับแต่ว่าบ่ได้โทรกลับแล้วพิชมีเรียสิอยากมาแล้วลอว่าอ้ทำน้วันถิดรำบัดนี้นะเอาอยายาเพ,น,พ,น,พนอยุดกรับไปในคูนี่ก็